สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโออยู่กับชำมะนาดซึ่งเป็นต้นไม้ที่หลาย ๆ ท่านถามหามานานมากๆเลยนะครับในตอนนี้ได้ฤกษ์งามยามดีทำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับไปรับชมชำมะนาดหรือชมนาดก็เรียกแบบนี้เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับว่าชมนาดหรือชมนาดเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เองนะครับไล่ไปตั้งแต่ไทยลงไปที่มาเลเซียแล้วก็ไปที่อินโดนีเซียในเกาะชวาสุมาตราแล้วก็หมู่เกาะย่อยๆในอินโดนีเซียก็มีเจ้าชมนาดหรือชมนาดอยู่ในถิ่นนั้นจึงเป็นที่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าชมนาดถึงเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราเพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่อยู่ในถิ่นที่นี้แล้วก็ชื่นชอบในเขตอากาศแบบร้อนชื้นแบบบ้านเรานี่เองจึงเจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกที่สวยงามให้ดอกหอมแล้วก็พุ่มใบแน่นแบบข้างหลังนี้เองครับและเช่นเคยนะครับในการรู้จักชื่อต้นไม้ในทุกๆต้นเลยมือเย็นจะพูดถึงชื่อวิทยาศาสตร์ซึ่งนักพฤกษศาสตร์ใช้ในการจำแนกแยกแยะเจ้าต้นไม้ต้นหนึ่งแยกออกจากอีกต้นหนึ่งและชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าชมนาดก็สำคัญในการแยกแยะเขาออกจากต้นไม้ที่อยู่ร่วมสกุลเดียวกันด้วยนะครับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าชมนาดก็คือ Vallaris glabra ซึ่งชื่อสกุล Vallaris ก็เป็นชื่อที่เขียนในภาษาละตินซึ่งมีความหมายว่าพวงมาลัย มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่าเป็นพวงมาลัยที่ใช้มอบให้กับทหารคนแรกที่สามารถจะฝ่าแนวป้องกันของข้าศึกแล้วก็ปีนเข้าไปในค่ายนั้นได้หรือบุกเข้าไปในค่ายนั้นได้สำหรับชื่อชนิดพันธุ์ glabra นี้ก็เป็นสิ่งที่จำแนกแยกแยะเจ้าต้นไม้ในชนิดพันธุ์นี้ของสกุล Vallaris นี่นะครับออกจากต้นอื่นๆเพราะคำว่า glabra ในที่นี้หมายถึงไม่มีขนทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาจากสันฐานของใบนั่นเองนะครับว่าบนผิวใบของเขาเนี่ยไม่มีขนขึ้นปกคลุมนั่นเองซึ่งต้นไม้ที่อยู่ร่วมสกุล Vallaris ยังมีชนิดพันธุ์อีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะครับก็คือจันกระเพาะเครือต้นนั้นจะมีใบแล้วก็มีขนขึ้นปกคลุมเห็นไหมครับว่าการจำแนกแยกแยะด้วยชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยจะทำให้อย่างน้อยเรารู้จักอุปนิสัยใจคอแล้วก็สันฐานในเบื้องต้นและที่สำคัญก็คือทำให้เราจำแนกแยกแยะออกจากต้นไม้อื่นๆได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามีชื่อจีนัสแล้วก็ชื่อชนิดพันธุ์หรือสปีชีส์กำกับไว้นั่นเองนะครับทีนี้เรามารู้จักเรื่องของสันฐานของเจ้าชมนาดหรือชมนาดกันนะครับว่าเขาเป็นไม้เครือหรือเป็นไม้เถา หรือเป็นไม้เลื้อยนั่นเองซึ่งถ้าหากเราปล่อยไว้ในธรรมชาติเนี่ยเราอาจจะเห็นเขาเลื้อยไปได้ไกล 2 3 4 5 เมตรก็เป็นได้เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อไม้นั่นหมายความว่าถ้าหากเขามีการเจริญเติบโตสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตัวลำต้นก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ตัวเปลือกที่เราเห็นเป็นสีน้ำตาลนั้นก็จะมีการแตกร่องให้เห็นได้อย่างชัดเจนเป็นการจำแนกแยกแยะว่าอยู่มาหลายปีแล้วแล้วนอกจากนี้ตัวเนื้อไม้ที่แข็งเนี่ยนะครับตัวเปลือกเขาเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเทาแล้วก็เปลือกบางเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับในกรณีที่หากเราจะตอนเขาโอกาสที่เราจะตอนแล้วก็ให้รากออกมาได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาในการเลาะเยอะเนาะ
Okay.
ต่อมาในเรื่องของการเลื้อยเป็นเถาของเขาไปนี่นะครับตัวลำต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ย ลำต้นอ่อนก็จะมีสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ก็จะมี รอยหรือสะเก็ดสีน้ำตาลขึ้นปกคลุมอยู่บ้างเล็กน้อยตามอายุของชมนาดนะครับทีนี้ในการเลื้อยพันเกี่ยวไปเนี่ยตัวเจ้าชมนาดเนี่ยถ้าหากอยู่ในธรรมชาติถ้าเขาไม่มี ต้นไม้อื่นให้เกี่ยวเกาะไปก็จะเลื้อยคลุมไปอยู่บนผิวดิน หรือถ้าจะเลื้อยไปก็คือค่อยๆแปะไปกับต้นไม้หรือก้อนหิน อย่างไรก็ตามในการเลื้อยในบ้านเราจำเป็นครับต้องมีการช่วย เขาเกาะเกี่ยวพันไปโดยการมัดกับตัวเสาค้ำหรือโรงเรือนหรือเรือนไม้ระแนงที่เราเตรียมไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะว่าส่วนการเจริญเติบโตของเขานั้นไม่มีส่วนใดเลยที่ทำหน้าที่เป็นขอเกาะหรือจะพาตนเองพันเกี่ยวไปได้แบบต้นไม้อื่นๆอย่างเช่นช้องนางซึ่งเขาจะใช้ตัวเองนี่แหละพันเกี่ยวไปแต่ชมนาดไม่เป็นแบบนั้นนะครับต้อง พันเกี่ยวเข้าไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลจำเป็นจะต้องช่วยเขาในเรื่องของการพันเกี่ยวไปกับแผงระแนงหรือเรือนไม้ระแนงที่เราเตรียมไว้ด้วยนะครับต่อมาไปรู้จักเรื่องของสันฐานของใบบ้างก็ว่าเป็นรูปไข่บ้างก็ว่าเป็นรูป แกมขอบขนานนั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็จะออกยาวๆแบบนี้หน่อยนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นรูปรีแล้วก็ปลายใบเรียวแหลมเป็นติ่งแบบนี้แหละแล้วก็โคนใบมนที่เห็นก็คือเส้นใบชัด เนื้อใบอ่อนก็จะมีสีเขียวอ่อนแต่สังเกตไหมครับว่าเนื้อใบที่มีอายุเพิ่มมากขึ้นก็จะมีสีเขียวเข้มเป็นไปตามธรรมชาติของต้นไม้แต่อย่าลืมนะครับว่าในทุกๆส่วนของลำต้นนั้นไม่มีส่วนใดเลยที่ทำหน้าที่เกี่ยว รัดฟัดเหวี่ยงไปกับต้นไม้อื่นเพราะฉะนั้นต้องช่วยเขาในการเกาะพันเกี่ยวไปนะครับ
Okay.
ทีนี้ถ้าหากเราสนใจที่จะปลูกเจ้าชมนาดเราก็รู้แล้วนะว่าเขาเลื้อยได้ไกล ต้นสูงพุ่มใหญ่ได้ แต่ไม่เป็นปัญหาเราสามารถปลูกแล้วก็ควบคุมการเจริญเติบโตของเขาได้โดย หากจะปลูกชมนาดก็แนะนำว่าจะต้องพิจารณาพื้นที่ในการปลูกของเราก่อนว่ามีพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันหรือเปล่าถ้าได้แสงแดดเต็มวันเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่บ้านครับที่มือเย็นมาถ่ายทำเนี่ยก็เป็นต้นชมนาดที่ได้รับแสงแดดเฉพาะช่วงเช้าพอแดดบ่ายคล้อยๆไปเนี่ยนะครับก็จะได้รับแสงน้อยลงเนื่องจากว่าตัวบ้านบังอยู่ก็อาจจะได้รับแสงประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นแต่ก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ดอกสวยงามแบบนี้ทยอยออกดอกมาเรื่อยๆแต่จะมีบางช่วงฤดูกาลนะครับที่มีน้ำน้อยเราก็จะได้เห็นเจ้าดอกของชมนาดออกมาให้เยอะหน่อยและที่สำคัญก็คือเจ้าลักษณะของดอกที่มีเป็นช่อดอกแบบกระจุกแบบนี้นะครับก็จะให้ช่อดอกจำนวนเยอะมากๆ 10-15 ดอกเลย แล้วก็ดอกก็จะมีลักษณะพิเศษที่ให้กลิ่นหอมแล้วดอกสีขาวกระจ่างแบบนี้และโดยเฉพาะยิ่งช่วงเย็นๆจะหอมแรงแล้วก็ช่วงดึกๆก็จะหอมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่าเรื่องของการใช้งานว่าเราจะใช้จากลักษณะเด่นของดอกนี้อย่างไรเมื่อได้ที่ในการปลูกแล้วว่าได้รับแสงแดดเต็มวันก็ไปเตรียมดินกันครับก็คือในการปลูกเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าหากท่านมีพื้นที่อยากให้ปลูกลงไปในดินโดยตรงเพราะว่าจะได้ต้นพุ่มใหญ่โตถึงแม้ว่าชมนาดจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เจริญเติบโตเร็วนักเป็นต้นไม้ที่จัดว่าเจริญเติบโตปานกลางอย่างไรก็ตามถ้าจะเอาอย่างที่มือเย็นมาถ่ายทำนี่นะครับก็เตรียมกระบะที่มีความกว้างใหญ่โตประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วก็ปลูกลงไปในพื้นดินเหล่านั้นซึ่งมีปริมาณดินมากหน่อยอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะปลูกในกระถางด้วยความจำเป็นว่าบ้านไม่มีพื้นที่ที่จะมีพื้นที่ดินแล้วนะครับก็ขอให้เป็นกระถางขนาดใหญ่หน่อยถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก60 เซนติเมตรขึ้นไปก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ได้พุ่มใหญ่โตให้ดอกหอมแบบนี้นะครับต่อมาเรื่องการเตรียมวัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยนะครับถ้าหากท่านปลูกลงไปในพื้นดินเดิมโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านจัดสรรสามารถใช้ดินเดิมได้เลยที่เป็นดินลูกรังนั่นแหละครับ1ส่วนหรือเป็นดินเดิมที่มีคุณภาพดีกว่านั้น1ส่วนนั่นแหละแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยและนอกจากนี้ถ้าหากท่านปลูกลงในกระถางซึ่งเราไม่ได้ใช้ดินเดิมก็ใช้ดินปลูก1ส่วนผสมกับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก1ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เช่นเดียวกันจากนั้นก็ปลูกเจ้าชมนาดลงไปทีนี้มาถึงเรื่องของการดูแลรักษานะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องน้ำในช่วงของการปลูกในระยะแรกๆเนี่ยการให้น้ำเป็นประจำทุกวันวันละ1ครั้งเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เหมาะสมมากๆจะไปสนับสนุนให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเลยแต่ถ้าพอเขายืนต้นแล้วเราเห็นพุ่มสูงเขาแบบนี้นะครับถ้าเรามีธุระปะปังต้องเดินทางไปต่างจังหวัด หลายๆวันและเราไม่ได้รดน้ำเขาก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าชมนาดในธรรมชาติเขาก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ในมือเราเราไม่ได้รดน้ำหลายวัน เขาก็อยู่ได้เช่นเดียวกัน แต่มือเย็นย้ำไว้เสมอเลยนะครับ อย่าไปทำร้ายเขาถึงขนาดนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้รดน้ำทุกวันวันละ1ครั้ง ถึงแม้ว่าเจ้าชมนาดจะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้ง แล้วก็ขาดน้ำติดต่อได้เป็นระยะเวลาหลายๆวัน อย่างไรก็ตามต้องพิจารณาด้วยนะครับ อย่าให้เขาขาดน้ำจนไปถึงจุดเหี่ยวถาวรหรือ permanent wilting point แบบนั้นจะไม่กลับมาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะรดน้ำตามเข้าไปก็ตาม ก็คือเหี่ยวมากๆ จนการเติมน้ำไม่ช่วยอะไรให้เขากลับมามีชีวิตแล้ว อันนั้นงดน้ำแบบนั้นมากเกินไปนะครับ
Okay.
นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ยถ้าปลูกลงดินมือเย็นก็แนะนำเลยว่าชมนาดไม่ได้เป็นต้นไม้ที่ตอบสนองตอบอาหารบางชนิดที่ทำให้เขาออกดอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยก็ได้ โดยใช้เพียงแค่ปุ๋ยคอกนะครับ อย่างต้นนี้ใหญ่โตหน่อยก็อาจจะประมาณสักครึ่งกระสอบ 20 บาทเนี่ยนะ แล้วเราก็โรยเข้าไปเป็นประจำทุก 15 วันก็ได้หรือ 30 วันก็ได้ หรือนอกจากนี้ถ้าหากท่านอยากจะใส่ปุ๋ยเคมีก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกัน แต่แนะนำว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยละลายช้านะครับ เพราะว่ามูลค่าต่อหน่วยสูง แนะนำให้ใช้ปุ๋ยเคมีแบบละลายเร็วนะครับ ซึ่งจะประหยัดกว่าพอสมควรเลย ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 16 16 16 ธาตุอาหารหลักเหล่านี้จะไปช่วยสนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบทำให้ชมนาดของเราแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้นั่นเอง ประการต่อมาที่ต้องดูแลเจ้าชมนาดก็คือการเจริญเติบโตของต้นของเขานั้นจำเป็นที่เราจะต้องทำอยู่2ประการ ประการแรกก็คือการผูกมัดเกี่ยวไปกับระแนงหรือรั้วหรือเรือนที่เราเตรียมไว้เพื่อให้เขาเลื้อยคลุมไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ประการที่2ก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่งจำเป็นมากๆเลย เพราะว่าการเจริญเติบโตของเขาไปนั้นจะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตออกไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ เราก็อาศัยการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มของเขาไว้นะครับ <coughs> แล้วก็รวมไปถึงการเด็ดใบ การตัดแต่งกิ่งที่เหี่ยวแห้งไป รวมไปถึงใบที่มีโอกาสที่จะหลุดร่วงหล่นแบบนี้นะครับ เป็นการทิ้งใบ โดยธรรมชาติของเขาแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องเชื้อราแต่ประการใดก็จะมีการทิ้งใบล่างให้เราเห็นแล้วก็จะร่วงหล่นไปในที่สุด ถ้าเราเดินมาตรวจตราความสวยงาม ถ้าเจอใบแบบนี้เราก็เด็ดออกนะครับ โดยวิธีการก็คือดันย้อนลงไปหาโคนต้นก็จะหลุดออกมาได้โดยง่ายแบบนี้เลย ไม่ใช่เชื้อรานะครับ แล้วก็การหลุดร่วงแบบนี้ก็จึงทำให้เราต้องมีงานด้วยนะ เพราะว่าดอกที่ร่วงหล่นแล้วก็รวมไปถึงเจ้าใบเหล่านี้ก็จะทำให้เราต้องเก็บกวาดด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาไหนๆพูดถึงเรื่องของเชื้อโรคแล้วนะครับ ก็พูดถึงโรคและแมลงศัตรูพืชที่อาจจะเข้ามาทำลายชมนาดเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ถิ่นนี้อยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ โรคและแมลงศัตรูพืชตามธรรมชาติก็มีแต่ไม่ถึงกับทำให้เจ้าชมนาดล้มหายตายไปได้โดยง่าย ต่อให้มีเชื้อราเข้าทำลายนะครับ ก็ไม่ได้กินชมนาดง่ายๆ เขาก็จะสามารถเจริญเติบโตต่อเนื่องไปได้ ยกเว้นเสียแต่ว่า ท่านปลูกเลี้ยงเข้าไว้ในพื้นที่ร่มมากเกินไปใบบางลงพุ่มใบบางนะครับแบบนี้มีโอกาสที่พอเชื้อราเข้าทำลายก็จะสร้างความเสียหายได้มาก ด้วยเหตุนี้ก็ควรจะฉีดพ่นด้วยไตรสารนะครับหรือไตรโคเดอร์มาในช่วงระยะเวลาเย็นๆควบคุมไว้ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของใบไหม้ใบจุดแล้วก็รวมไปถึงโรคเน่าต่างๆการใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับต่อมาที่อาจจะเจอได้ก็คือเรื่องของแมลงปากดูดต่างๆเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งมีโอกาสจะเข้าทำลายได้แต่ก็กินเขาได้ยากนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีปุ่มใบหนาให้ใบเยอะกิ่งก้านแข็งแรงเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดแต่ถ้าเจอก็หยิบออกเด็ดออกตัดออก ในเฉพาะส่วนที่มีกิ่งนั้นถูกเข้าทำลายโดยเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะครับแต่ถ้าเอาไม่ไหวจริงๆใช้บูบรินแล้วก็เมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับด้วยธรรมชาติของชมนาดนะครับเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอยู่แล้วเพราะว่าตัวเขาเองเป็นไม้ที่มีความแข็งแรงคุ้นเคยกับสภาพอากาศในบ้านเรา ถ้าประเมินโดยภาพรวมในเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่สามารถจะฝากเทวดาเลี้ยงได้ยังคงต้องการดูแล ที่พิถีพิถันพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการตัดแต่งกิ่งแล้วก็การจัดส่งแต่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายในลำดับต้นๆของไม้เลื้อยที่ปลูกในบ้านเรือนและที่สำคัญและโดดเด่นมากๆก็คือเจ้าดอกที่แม้ว่าจะเป็นดอกที่ดูบอบบางแบบนี้ การบานของเขาเนี่ยครับจะบานตั้งแต่เช้าแบบนี้นะและตอนเย็นก็ยังจะคงบานแบบนี้ทยอยบานแล้วก็ร่วงหล่นไปเรื่อยๆแต่ให้กลิ่นหอมแรงหอมนานขึ้นในช่วงระยะเวลาเย็นๆหรืออากาศเย็นตัวลงด้วยเหตุนี้นะครับก็เป็นข้อแนะนำเลยว่าถ้าหากสวนบ้านไหนที่เราจะใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลาเย็นๆมาใช้ชีวิตกัน ในพื้นที่สวนเหล่านั้นหรืออาจจะเรียกว่า Moonlight Garden นะครับสวนแสงพระจันทร์ที่เราจะมาใช้ในช่วงระยะเวลาพลบค่ำปลูกเจ้าชมนาดไว้ก็จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆกลิ่นที่ มีความหอมเฉพาะตัวมากๆอย่างไรก็ตามถ้า ช่วงระยะเวลาที่ออกดอกเต็มๆต้นเนี่ยก็จะหอมแรงบางท่านอาจจะรังเกียจเดียดฉันได้แต่สำหรับคนชื่นชอบไม้หอมแล้วก็เชื่อว่าถูกใจแน่นอนอย่าลืมหามาปลูกกันนะครับ recommend เลย
Okay.
สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาในการปลูกเลี้ยงต้นไม้นะครับถูกโรคและแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายแล้วก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับต้นไม้ กับระบบนิเวศของสวนของเราก็เชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเกมประเทศไทยนะครับ มีให้เลือกทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็กำจัดแมลงถ้าหากท่านเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเชื้อราต่างๆนะครับที่เข้ามาทำลายต้นไม้ของเรา ก็มีไตรสารแล้วก็มีลามิน่าติดบ้านไว้ นอกจากนี้แล้วถ้าถูกทำลายด้วยแมลงปากดูด อย่างเช่นเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยไฟลายแดง แล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัดบางประเภทนะครับ เช่นตั๊กแตนก็ใช้บูรินแล้วก็เมทาซานนะครับในการฉีดพ่นป้องกันกำจัดถ้าหากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหนอนที่เข้าทำลายก็ใช้ไลนิ่งแล้วก็รวมไปถึงตอนนี้ช่วงหน้าฝนก็มีทากหอยทากหอยเจดีย์ระบาดก็ใช้ไลซินัสนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและแอปพลายเกมประเทศไทยและก็รวมไปถึงชมนาดขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่างไรก็ตามในทุกๆส่วนของชมนาดนะครับจะมีน้ำยางขาวๆอยู่ ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดนะครับ เพราะว่าในตำรับยาสมุนไพรไทย ก็มีการใช้ประโยชน์จากเจ้าน้ำยางจากชมนาดในการป้องกันรักษาแผลด้วย อย่างไรก็ตามอย่าเชื่อมือเย็นนะครับ การใช้งานต้องอยู่ในการดูแลและคำแนะนำของแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะครับ